โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมเป็นการนอนนี่นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นแบบที่ชื่อว่า Kaiju Universe นะครับ แล้วตอนนี้ผมก็ lag มากเลยทุกคน ก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะวันนี้ lag เพราะวันนี้ lag มาก ก็อาจจะมัน lag มากตรงนี้ นะครับทุกคน อ๋อวันนี้ lag มากเลย โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาเล่น ผมก็จะมาเอ่อรีวิวตัวนี้นะครับ ก็เขามีชื่อว่า Final War Godzilla นะครับ ซึ่งเป็น Godzilla จาก Godzilla เอ่อชื่อที่มีชื่อว่า Godzilla Final War นะครับ ซึ่งเขาปรากฏตัวในปีสองพันสี่นะครับ ก็นี่คือโมเดลในเกมนะครับ ซึ่งตัวลำตัวของเขาเนี่ยจะมีผอมจะเป็นแบบผอมๆนะครับ คลิปหลังเขาก็จะดูแหลมๆนิดนึง เออแล้วตรงหางเขายังเหมือนเขายังทำไม่ดีนะครับ แบบนี้ทางแบบนี้ยังทำไม่ดีนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูท่าเดินกันดีกว่าครับ โอเคนี่ก็ไอเดี๋ยวเดี๋ยวท่าเดินท่าเดิน ท่าเดินท่าเดิน โอเค อ่าท่าเดินก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ ท่าเดินเหมือนคนมากเลย ท่าที่สอง อ่ะไอ้ไอ้ท่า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 วิ่งท่าที่สองครับ อย่าอย่าเดี๋ยวนะท่าที่สองมาจากไหนวะ <laughs> ท่าที่สองมาจากไหน โอเคนะ ท่าที่มาดูการโจมตีท่าที่หนึ่งกันดีกว่า เอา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  มาดิมาดิ ถามว่าทำไมผมไม่รีรีวิวในเซิร์ฟส่วนตัวนะครับ ก็เพราะว่าผมไม่ได้มีผมก็มีเซิร์ฟส่วนตัวนะ แต่ว่าผมมาผมไม่ได้มารีวิวอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมมาชม map ผมมาพาคุณผู้ชมมาชม map เลยนะครับ คนที่ยังไม่เคยเล่นนะครับ หรือว่าผมก็จะไปต่อสู้เลยแหละ ผม ก็ไม่ได้รีวิวหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ก็รีวิวก่อนที่จะไปต่อสู้นะ มาดูท่าหนึ่งกันดีกว่า ก็คือการตะปบใช้มือสองข้างนะครับ ท่าที่สองก็จะเป็นการฟาดหางนะครับ นี่นะ คือเหมือนฟาดหาง มันฟาดหางยังไงอะ มันฟาดหางแปลกๆอันที่สามก็ที่ผมทำไปเมื่อกี้อะครับ นี่ต้องแบบเวทนะทุกคน เขาจะทำโมเดลตรงปากไม่ดีอะตรงปากมันไม่ยอมอ้า ปากไม่ยอมอ้า แล้วก็ ท่าต่อไปนะคะท่าสุดท้าย เป็นท่าที่สี่นะ วู้วู้วู้โอเคนะครับ ก็ท่าต่อไป ท่าต่อไปก็ เอ้ย ไม่ใช่สิครับ ท่าท่าท่าคำรามนะ ก็จะเป็นท่า เออ ท่า อา นะครับ ท่า ท่าก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่ก็ ก็เหมือนจะเท่นะ ก็เหมือนจะเท่ แต่ว่าโมเดลมันไม่เท่เลยอะ โอเคนะครับ ก็มาดูท่าทีกันดีกว่า ก็จะเป็นการคำราม เหมือนช้างอะ ต้องเป็นเสียงเหมือนช้างอย่างเลยอะ เสียงเหมือนช้างมากเลย เหมือนติ้วติ้ว อันนี้คือก็คือเกาะเบิร์ดไอแลนด์นะครับ เป็นเกาะที่เออไม่มีอะไรให้ทำลายเลย มีแต่ต้นไม้ แล้วก็แบบนี้มี Easter egg ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปหา Easter egg กัน นี่ นี่เหมือนติ้ว เดี๋ยวเราไปต่อสู้กันดีกว่าทุกคน ไปหาคนต่อสู้กันดีกว่า กดชิปไม่ได้ ทำไมกดชิปไม่ติด ต้องใช้เมาส์ ต้องใช้เมาส์ไปคลิกแขน ทำไมกดชิปไม่ติดอันเนี้ย ผมทำคลิปสอนไว้แล้วนะ นะครับ สามารถไปหาดูได้นะ โนลิงนะครับ น้องๆ โนลิง โนลิง โอเค เดี๋ยวเราจะทำ อันนี้คือเกาะฟลอริดานะครับ เกาะฟลอริดาจะเป็นเกาะที่เล็กที่สุดในแบบนี้ เอ่อ เอ้ย เจอได้เท้ายากว่ะ เอาเลย เอาเลยดีกว่า ต้องต่อสู้ซะหน่อยแล้ว แบบนี้มันเป็นแบบต่อสู้ ต้องต่อสู้ จะไม่ต่อสู้ได้ไงล่ะ ต่อสู้เพื่อตังค์ ต้องการตังค์ ต้องการตังค์ มานี่อยู่นี่ แกแข็ง แกเทงที่สุดและแข็งแกร่งที่สุด แต่ฉันไม่ยอม เราจะฆ่าแก มานี่ มานี่ จะไปไหน โอ้ เร็วมากเลย เฮ้ย เดี๋ยว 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 ใครวะเนี่ย อ้าว เพื่อนจูนี่ว่ะ หวัดดี หวัดดี เพื่อนอังกฤษ เพื่อนอังกฤษ อังกฤษ เพื่อนอังกฤษ ครึ่งไทย Hi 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 I'm I'm recording video อ่ะ recording video โอเคนะครับ อ่า โปรโมทช่องตัวเองได้ไหม My channel name is ไม่อยากไม่อยากบอก อ่ะไปต่อไปต่อ เอโมกิระตัวนี้ นี่ ยิงไปเลย ยิงไปเลย โอ้ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย